พัง พอดีขึ้นแต่หน้าอีพอสอนน่ะขุดหมดสุหมอง น้ำก็ออกอยู่มันพังหมด มันบ่ได้ พอดีมาหอดบ่อน หน้าอีพอก่อนบาดทางหลวงเงินก็มี พอมีหยังมาให้มาเฮ็ด โอ้ยได้น้ำบักอย่างดีอีพอก่อนเราก็เป็นคนใจดีใจกว้าง ให้น้ำสาง ขุดเที่ยงกันสองบ่อออกทั้งสองน้ำหลายสมัยแต่กี้มันพังลง เอากระป๋องน้อยๆ เป็นหมอขาวสมัยแต่กี้ไปเกลือยถึงมาใส่ผู้ไปหลังก็ต้องไปถ่า คือตักน้ำใส่เพื่อสิเต็มผู้ไปก่อน ได้ มีความลำบากในเรื่องน้ำหลายที่สุด ทุกคนนี่เบื่อนายบ้านโรงเรียนเลยกูมาอยู่หลังอีแม่โขงอีแม่ยังเฮาหนีหมด ยืนหยัดอยู่คืออีแม่ลุยอยู่ คอยนี่เว่าเรื่องแข็งแรงนี่คือซีแมนย้อนหาบน้ำ หาบน้ำหมูขี้ดินไส้เกือบเพียงหัวเข่าน้อยๆนี่หาผู้บอกใหญ่ น้องนุ่งกับไปโรงเรียนนี่จากเบิดหาบน้ำมาบ่ให้แม่ไปอาบน้ำทงไหนให้อาบอยู่เงื่อนไหน ขยันสำไหนแต่ลูกหลานบ่แท้ เงืดอย่างเดียวนี่จังไหนมันเป็นจังไหน อยากให้ลูกให้หลานนี่เอากำลังนี่มาเห็ด แทนเบิง พาแม่ใหญ่ไปเยี่ยมนาบ่าวแต่กี้นาบ่าวเดือนแล้วไปบวชอยู่ทง หาบของแม่ใหญ่หาบของเจ้าของนี่เต็มหาบลงไปหาข้าวเหนียวเพิ่นหาไปป้องไว้น้ำงูเพิ่นเพิ่นไปก่อนเอาป้องไว้แต่ลงไปหาบหาบมันแม่ใหญ่มาป้องไว้เกลือยไปบ่ให้แม่ใหญ่เห็ดซื้อมือลูกหลานอ่ะมันสิมาบ้ายเอาน้ำมือเฮานี่บ่มี มันเป็นหยังมันจังบ่มีคนเจริญรอยตามแน่ เฮ็ดให้มันเห็นเป็นตัวอย่างจังสิได้นี่เห็นคนเฒ่าหิวของไปหาบน้ำมือน้ำกี้ บ่มีมันเป็นจังไหนคนเฮาเกิดมานี่นะ มีน้ำจิตน้ำใจกับพี่กับน้องเห็นอีแม่อีพ่อหาบน้ำหาบในไปบ้ายออก เอาไปส่งหอดเฮือนหอดซ่าน แล้วนี่บ่มีดอกน้ำใจมันน้อยลูกหลานนี่บ่สนใจครับ ความเข้าโลกผู้ใหญ่ เฮ็ดให้กลายเป็น อันนี้จึงว่า ถ้าเขาถามว่าบ้านดงเย็น มาอยู่นี่ได้จักปี ให้ว่า เดี๋ยวนี้อายุข่อยเท่าไหร่กะเท่านั้น เดี๋ยวนี้หกสิบกว่าปีแล้ว จ้าก็เลยอันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาอยู่ เออคือว่าให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ให้รักษา บ้านเมืองเฮาไว้ ห่วงลูกห่วงหลาน ลูกหลานทุกคนหาคือลูกคือหลานแท้ๆเจ้าของแต่ก็ไปเว้าเขาบ่ได้ซุมื้อนี่เขาบ่ค่อยฟัง เขาบ่ฟังความ บัดนี้ แม่ลุยเล่าให้หาบน้ำมาใส่แองไว้ไหน ให้คอยหาบน้ำมาใส่แองไว้เอาแองมาตั้งหน้าบ้าน บ้านน้องวัวยางมาหอดนี่มันก็เมื่อยล่ะแม่นบ่แล้วก็มาแวะที่นาบ้านก็สมสิไปทางคุณมาหอดนี่ก็เมื่อยก็มาแวะที่นาแล้วบ่แพ้เราให้ลูกหลานเอาน้ำมาให้คนกิน ย้อนเราท่านน้ำบัดนี้บ้านดงเย็นเฮาเป็นบ้านที่น้ำดีที่สุดทั้งทั้งที่สูงที่สุดจ่อวันไหนออกกินได้หมดตัดเอาแต่บ้านอื่นจ่อออกกินบ่ได้บ้านน้ำค่ำบ้านหนองวัวบ้านม่วงขนาดอยู่ไกลมูลยังกินบ่ได้ จ้ากินบ่ได้บ้านเพิ่นน้อยเป็นน้ำก่อยกินบ่ได้ นี่แหละจังว่าเราท่านน้ำเราพาลูกพาหลานเราท่านเราบ่ให้แพ้ เราคนมาเมื่อยมาได้กิน นี่ นี่แห้งไปต่อ นี่แหละลูกหลานเฮาให้รักษาความดีไว้แน่อนาเขตเป็นตัวอย่างเฮ็ดซอยเหลือตั้งแต่สมัยเด็กที่งัวควายผู้ใดปล่อยไป เลี้ยงให้เรียบร้อยลัดปัดปัดเอาเดี๋ยวนี้ใส่ผู้ใดไปลัดกล้วยให้หือมันว่า น่านี่แหละจังว่าโอ้ยมันต่างแห้ง บอกว่าโอ้ยจากลูกหลานเอ้ยแต่กี้ขันย่ายเป็นเด็กหน่อยนะบ่ให้ผู้ใดล่ะคนเฒ่านั่งอยู่ห้องอยู่เถียงอย่าไปไปหลัดเอง บ่เคยขี้ข้าน เกิดมาลูกหลานจะได้จังบ่แท่นบ่เห็ด บ่ทำ มัน มันขี้ข้านด้วยกำเนิดเลยไปสันเถาะด้วยสันดานบ่แม่นว่าจะสันเถาะอย่าว่าว่าความอยาก มันแม่นอีหลีเออ ก็เลยนี่สาธุขอให้ คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนมาเห็นบุญมื้อนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญลำลำละรวยคือ อันนี้อาจารย์ รวยว่านี่เพราะว่าคนเว้าเรื่องว่า อีหยังกะสร้างให้สุขภาพมากก่อนคือให้ร่างกายแข็งแรงคนซุมื้อนี่ก็ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงกัน ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขสุขคนจงมีแต่ความสุขเด้อสาธุ